คาดการณ์กันถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสามแนวทางด้วยกันหลังพรรคฝ่ายค้านจะยื่นขอให้ตีความในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ด้วยคำถามว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่กรณีดำรงตำแหน่งเกินกว่า แปด ปีสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนห้ามไว้ สามแนวทางประกอบไปด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องสิ้นสุดลง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หรืออาจสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นไปได้ว่าจะสิ้นสุดลงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ประเมินสถานการณ์และแนะแนวทางออกให้นายกรัฐมนตรี สาม ทางเช่นกัน หนึ่ง คือตัดสินใจทางการเมืองเลือกที่จะยุติบทบาทตัวเอง สอง หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเพื่อรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือสุดท้ายตัดสินใจยุบสภาภายใน ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เพื่อซื้อเวลาทำหน้าที่รักษาการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปก สอดรับกับช่วงอายุรัฐบาลหรือสภาและปิดทางการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
คนอื่นไม่มีใครอยากมาหรอก มาก็อยู่ไม่ สี่ห้าเดือนก็ต้องยุบสภาแล้วหรือไม่ก็ต้องเลือกตั้งใหม่ นะครับ ถ้าพลเอกประวิตรตัดสินใจ เป็นเนี่ย คนอื่นไม่มีโอกาส หรือว่าถ้าหากว่า คือประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวตัวบทกฎหมายแต่เพียงอย่างเดียวนะ มันก็ขึ้นอยู่กับ ในเรื่องของการต่อรองในเรื่องของอำนาจอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดเหตุจนกระทั่ง พลเอกประยุทธ์จะต้องหลุดเนี่ย นั่นก็หมายความว่า ก็คือเป็นการที่จะ ปูทาง ที่ทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยเข้ามา
หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับพลเอกประยุทธ์ผ่านปมวาระ แปด ปี ซีนาริโอแรกคือศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ ซีนาริโอที่สองหากคำวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวคือการเรียกประชุมรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ อดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญชี้ว่ามีสองทางเลือก หนึ่งคือเลือกจากนายกในบัญชีของพรรคการเมือง สอง เดินหน้าเลือกชื่อนอกบัญชีของแต่ละพรรค แต่ต้องอยู่บนข้อตกลงที่สมาชิกรัฐสภาตอบรับเงื่อนไขเลือกนายกคนนอกแล้ว เพราะตามขั้นตอนต้องผ่านด่านการใช้เสียงสองในสามของสมาชิกทั้งสองสภาเปิดทาง
ถ้ามันมีคนที่คุยกันว่าเป็นคนกดสวิตช์สว มีคนนั้นจริงหรือไม่ถ้ามีคนนั้นจริงกดสวิตช์สวว่าอย่างไรถ้ากดสวิตช์สวว่าคุณอนุทินก็ได้แหละ นะแต่ว่ามันมีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูอันนี้มันเป็นเรื่องของ คือต้องบอกว่าบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยมันรองรับได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ากลไกทางการเมือง จะไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ และจะลงเอยที่คุณอนุทินหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วมันต้องจัดการครม.ใหม่เลยนะ เพราะนายกรัฐมนตรีไปเนี่ยมันมันคณะรัฐมนตรีไปหมดถูกไหมครับมันก็ต้องมาจัดทัพกันใหม่นะ ไม่ใช่แค่ตัวหัว
ให้สสพรรค
ย้อนดูรายชื่อนายกในบัญชีของพรรคการเมืองในสภา
เที่ยวหน้า ปีหน้า
ค่ายภูมิใจไทยคืออนุทินชาญวีรกูล
ทำให้พรรคภูมิใจไทย สามารถ
เวลานี้น่าจะเป็นเต็งหนึ่ง และมีโอกาสสูงในฐานะขั้วรัฐบาล และประกาศพร้อมแล้ว
เที่ยวนี้สามกระทรวง เที่ยวหน้าขอสักหกกระทรวงได้ไหมพี่น้อง พี่น้องเลือกมาเต็มๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจพวกผมนะครับ เลือกให้เยอะๆพวกผมจะได้มีแรงมาทำงานกับพี่น้องอย่างเต็มที่ตำแหน่งอะไรช่างหัวมันถ้าเลือกมาเยอะๆจำเป็นจะต้องเป็นนายกก็เป็นครับ ไม่ต้องเชียร์ใคร จะได้ทำงานกับพี่น้องได้ พี่น้องจะได้ เรียก นายกพี่น้องว่า ถูกต้องครับ
ส่วนชื่อจากเพื่อไทยคือชัยเกษมนิติสิริ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ชัชชาติสิทธิพันธ์ ขณะที่ประชาธิปัตย์คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หรือจะลองเทียบฟอร์มคนในขั้วสามปอแบบเลือกนายกคนนอก ถึงเวลานี้อาจไม่มีชื่อไหนเข้ามาแทนที่ได้ นอกจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ดาวีชัยคีรี ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน